สวัสดีค่ะ เราชื่อนางสาวภคพร สาริขา รหัสนักศึกษา 660110778 ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำเครื่องมือนะคะ แล้วก็บริการที่น่าใช้สำหรับสังคมออนไลน์ค่ะ ค่ะ โดยที่เครื่องมือแล้วก็บริการที่เราได้นำมานะคะ ชื่อว่าเว็บไซต์บิดสยามค่ะ โดยที่เว็บไซต์บิดสยามเนี่ยจะเป็นเว็บไซต์ที่คอยให้คำปรึกษาทางด้านอารมณ์แล้วก็จิตใจค่ะ โดยที่เราเนี่ยสามารถเป็นได้ทั้งผู้ระบายแล้วก็เป็นทั้งผู้ฟังเลยค่ะ งั้นเดี๋ยวเรานะคะจะไปอธิบายแล้วก็เปิดเว็บไซต์ให้ดูกันเลยค่ะ
ค่ะ อันดับแรกนะคะ เราต้องกดเข้าไปที่ Google ก่อนค่ะ และพิมพ์ชื่อเว็บไซต์ว่าบิดสยามนะคะ นี่ค่ะ และเว็บไซต์บิดสยามนะคะ ก็จะขึ้นมาอันแรกเลยค่ะ กดเข้าไปเลยค่ะ เว็บไซต์นี้นะคะ จะมีทั้งเป็นผู้อยากระบายนะคะ แล้วก็เป็นผู้อยากรับฟังค่ะ โดยถ้าเกิดว่าเราอยากเป็นผู้อยากระบายเนี่ย เราก็ทำการกดเข้าไปค่ะ กดเข้าไป แล้วเราเนี่ยก็ต้องล็อกอินเข้าสู่รหัสอีเมลของเรานะคะ ก็แล้วแต่เลยค่ะว่าทุกคนจะใช้อีเมลไหนในการล็อกอินนะคะ ค่ะ แล้วทีนี้นะคะ เราก็เลือกเลยค่ะว่าจะเป็นผู้ระบายหรือจะเป็นผู้รับฟังค่ะ หากอยากเป็นผู้ระบายนะคะ ก็กดเข้าไปตรงผู้ระบายค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าหากอยากเป็นผู้รับฟังเนี่ย ก็กดไปตรงที่เป็นผู้รับฟังค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราขอไปคุยก่อนนะคะ เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องส่วนตัวมากๆเลย ทุกคนก็ ไม่สามารถที่จะดูได้นะคะ <laughs>
ค่ะ โดยที่ตอนนี้นะคะ เราก็ทำการคุยกับคนที่เป็นผู้ฟังของเราเนี่ยจบเรียบร้อยแล้วค่ะ เมื่อเราคุยเสร็จแล้วนะคะ ให้เรากดตรงตัดการเชื่อมต่อนะคะ แล้วก็คราวนี้นะคะเราก็จะได้ออกจากห้องสนทนาเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วคราวนี้นะคะ เราก็ต้องมาคอยรีวิวค่ะว่าเรารู้สึกยังไงกับผู้ฟังท่านนี้นะคะ ก็แล้วแต่เลยค่ะว่าเราจะรีวิวได้เท่าไหร่นะคะ หรือว่าใครจะรีวิวยังไงนะคะ อย่างเราก็ให้5ดาวไปเลยค่ะแล้วฟังเราดีมากอะไรอย่างนี้ค่ะส่งไปเลยค่ะ เอ้ยต้องพิมพ์ความเห็นด้วยกดข้ามแค่นั้น <laughs> แล้วก็เสร็จสิ้นแค่นี้เลยค่ะในการใช้งานค่ะ
ค่ะ โดยที่สาเหตุที่เราได้เลือกเว็บไซต์บิดสยามนะคะ นั่นก็เป็นเพราะว่าถึงแม้ว่ามหาวิทยาลัยเราเนี่ยจะมีโครงการบ้านหลังที่2นะคะ แต่ว่าบางครั้งเนี่ยเราก็ไม่กล้าที่จะไปนะคะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราเกิดความอายค่ะ แล้วก็ถ้าเราไปเนี่ยเพื่อนเราต้องรู้แน่ๆเลยค่ะ เพราะว่าเพื่อนบางคนเนี่ยก็ตามติดเราหนึบยิ่งกว่าตังเมอีกนะคะ ดังนั้นนะคะเว็บไซต์นี้นะคะ นอกจากจะค่อนข้างมีความเป็นส่วนตัวนะคะ เพราะไม่มีใครรู้จักเรานะคะแล้วก็เราเนี่ยก็ยังได้คนที่คอยให้คำปรึกษาด้วยค่ะ เพราะว่าบางอย่างเนี่ยก็ต้องเป็นความลับจริงๆค่ะ การที่เราบอกกับคนที่เราไม่รู้จักไปเนี่ย แล้วเขาก็ไม่รู้จักเราเนี่ย ดังนั้นนะคะ เขาไม่รู้แน่นอนค่ะว่าความลับของเราคืออะไรค่ะ ดังนั้นนะคะ นี่ก็อยากเป็นเว็บไซต์อีกเว็บนึงนะคะ ที่อยากจะนำมาให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ได้ลองดูกันค่ะ โดยที่สาเหตุนะคะ ที่อยากจะแนะนำเว็บบิดสยามกับทุกคนเนี่ย นั่นก็เป็นเพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นเว็บไซต์อื่นเนี่ย บางเว็บไซต์นะคะ บังคับ donate บางเว็บไซต์นะคะ ก็บังคับเราเนี่ยในการโหลดแอปพลิเคชันถึงจะเข้าใช้งานได้ค่ะ โดยที่ถ้าเกิดว่าเราต้องโหลดแอปพลิเคชันนะคะ นั่นก็จะทำให้พื้นที่ในโทรศัพท์หรือว่า iPad ของเราเนี่ยมันเต็มค่ะ ซึ่งแทนที่จะเอาพื้นที่พวกนั้นนะคะ ไปดาวน์โหลดไฟล์งานหรือว่าไปดาวน์โหลดรูปศิลปินนะคะ ที่เราชื่นชอบมาเป็นกำลังใจในการเรียนของเราเนี่ย ก็ต้องมาโหลดแอปซะแล้วค่ะ ซึ่งมันเนี่ยก็ทำให้เครื่องของเรานะคะ สามารถเต็มได้นั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะเว็บไซต์บิสยามเนี่ยเป็นเว็บไซต์ที่ขอเพียงแค่คุณมี Google กับมีเน็ตนะคะ แค่นี้นะคะก็สามารถเข้าได้ทุกที่เลยค่ะ ดังนั้นนะคะ ก็เลยเป็นสิ่งที่อยากจะแนะนำนั่นเองค่ะ ทางด้านวิธีการประยุกต์ใช้นะคะ ก็คือในการที่เราเป็นนักศึกษาเนี่ยบางทีก็จะเกิดเรื่องราวที่ทำให้เรารู้สึกว่าขุ่นเคืองใจหรือว่าเรื่องเรียนนะคะ ที่เป็นไปไม่ตามสมหวังนะคะ การที่เราไปใช้เว็บไซต์บิสยามเนี่ยก็คือเราเนี่ยมีโอกาสที่ได้เจอคนที่เป็นรุ่นพี่เราหรือว่าอายุห่างกับเราไม่มากเท่าไหร่นะคะ เขาก็สามารถให้คำปรึกษาทางด้านการเรียนได้ในมุมมองของเขา และเราเนี่ยก็มีหน้าที่นำมาประยุกต์ใช้ค่ะ หรือว่าถ้าเกิดว่าบางคนเนี่ยมีปัญหาทางด้านความรักนะคะ ปัญหาทางด้านความรักเนี่ยไม่ให้จะปรึกษาใครก็ได้ค่ะ อาจจะไปปรึกษาเพื่อนไม่ได้ เพราะว่าเพื่อนก็จะเชียร์ให้เราเลิกเลยเลิกเลย หรือว่าปรึกษาพ่อแม่ก็ไม่ได้พ่อแม่ก็จะบอกว่าเออยังเด็กอยู่เลยอย่าเพิ่งมีแฟนละกัน ตรงนั้นนะคะ การใช้เว็บไซต์นี้นะคะคอยปรึกษาทางด้านความรักเนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่โอเค แล้วก็ใช้ได้ด้วยเหมือนกันค่ะ